เลิกเติบได้พี่น้องเอ้ย โห มีวิวให้นั่งลิ้นอีก เดี๋ยวประเทศสิหมุนกล้องให้เบิ่ง ชมวิว ตะ อ่าสบายดีแม่
สบายดี
โดย ดีใจบ่เห็นเพิ่นได้
ใจแม่ดีใจได้เห็นเพิ่นได้แม่ก็ดีใจนำ
บ่ เอ อถึง
ลำบากเพิ่นก็ลำบากเลยได้จ้ะ
อืมถึงว่าเฮาสิบ่ได้เฮาก็ดีใจนะเพิ่นเนาะ
หาสาบหันสาบนี่
อืมพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
เพิ่นอยู่นำกันได้แล้วก็แม่ก็ดีใจ
อ่าที่ไม้จังได๋เด้อ
โดยโดย
อ่า เพิ่นมาดินน้ำลุงน้อยพี่น้องเอ้ย ได้ยินอยู่บ่เฮาเว้านี่ ได้ยินอยู่บ่เฮาเว้านี่
เอ้าแม่คือบีบว่ะ
เด้นี่นี่ <laughs> เออมันสั่นบ่ เด้นี่เอา เออพี่น้องเอ้ย แม่น้องโมพี่น้องเอ้ย เพียงได้น้องโมมาลิ้นน้ำอยู่บ่
มาว่านนี่ก็มา
บ่เออเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยากมาอยู่พี่บ่
มามา
เพิ่นบ่รับบ่ได้อยากมาอยู่พี่บ่
โอ้ยแม่แห้งอยากให้เอามาแล้ว
บ่
ก็เพิ่นสิมานะ
เออ
เพิ่นก็จ้าว่าอยากมาอยู่ ก็ว่าอยากมาอยู่โอ้ย คันมากับแม่แพงหลานนี่ต้นหลาน
อื มสงสารหลานเนาะ
เป็นตาแพง
ผู้หญิงหรือผู้ชายหลานนะ
ผู้หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงเบิดสอง อ้าวสองคนแล้วบ่สิลูกเรา
มีสองคนได้ผู้หนึ่งก็เข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้ เออๆๆพี่น้อง อ้าวบ่แม่นว่าประเทศเว้าให้ได้อพี่น้องอันนี้
แม่อยากเอามาอยู่นำอยู่กันเพิ่นสิมาอยู่นะ
อ่าเราเราบ่ได้ยิน อืมอืมอืมอยู่พุ่นแหล้วเนาะ อยู่พุ่นบ่
แม่อยู่โทอยู่
โอ
ใกล้ย่างไป้ภาคน้องสะ
อันอยู่พุ่นน่ะดินเจ้าเองบ่
แม่ดาวเอาดินจนสามปีฮะกะจุบ
โอ้ดาวเอาอืมอืมอืม
ดาวเอาลูกดาวให้
อ๋อผัวเจ้ากันยังบ่แม่
หากยังบ่ เสียละเสียแต่ดน
เสียแล้ว เสียแต่โดนแล้ว โอ
ได้หลายปี้ละ
อืมอืมอืม เดี๋ยวพี่น้องเห็นเรามาลิ้นลุงน้อย
ยังแต่
กินข้าวมากับยังมื้อนี่ กินข้าวกับยังมื้อนี่
ฮะ มี
บ่มีให้กิน <laughs> บ่เออ
<laughs> มีกินเลย ยังหรอก
มาลิ้นนำนี่เลยเนาะ แต่เก่าก็เห็นเพิ่นอยู่พี่น้องเพิ่นแหละอ่าเพิ่นมาลิ้นนำอยู่เพิ่นแหละเห็นเพิ่นนั่ง
มากก็บ่ทันได้แล้วซ้ำเฮือนเฮือนแม่ก็อยู่ในหันเด้
อันหันบ่
หลังบ่ทันได้แล้วมากบ่ทันได้แล้ว
อ๋อ
แม่ก็ก็ย้ายไปอยู่พุ่น
บ่อืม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  ยังบ่แล้วเราบ่ซั่น
อยู่ตุคือกันนั่นแหละ
ไปอยู่พุ่นน่ะเฮิงเติบแล้ว อยู่เฮิงเติบแล้วบ่อยู่พู้ โดนเติบแล้ว
ปลูกตูบแล้ว
อ๋อ
ปลูกตูบแล้ว
โดย
ก็เก็บเล็มเอาใหม่นะหันแล้ว
ไม่เก่าเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย
ไม้เก่าสังกะสีเก่าแล้ว
แม่นแม่น
แถวบ้านมากยังบ่ได้เบิด
โดย เอาบัดนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งลุงเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดย
อ่าโดยขอไม้แน่ <laughs> อ่าขอบใจพี่น้อยสัมภาษณ์เพิ่น อ่าลุงน้อยมาต่อ อี พี สามลุงน้อยเอาไม้นี่ นี่จะข้อคือเก่า <laughs> อ่าปลดเมื่อกี้นี่ลุงน้อยว่าซั่นถอดอีกแล้วฮะ แล้วคนมาไว้พี่พี่น้องเราว่ายังคนรัก ยังคนกายไปกายมาพระไปทาง กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ
โดย
อืม โอ้ มีแต่ไม้เส้นงามๆเด้อพี่น้องอันนี้ คักขนาดไม้สี่แปด โอ้ เจ้าสิย่อบ่นี่
เออย่อได้บ่ย่าได้ล้มนะเฮ้ย
ย่อได้บ่ ขับบ่ได้เลยมันย่อได้
ล้มเด้อขับบ่ได้ก็ย่าเด้อ ล้มหนักเด้อเด้อ
นักเกินดิ
ฮะ มันบ่ได้นะล้มเลย
มันนักมันบ่ได้เบา
อืม
<laughs> แล้วย่อบ่ได้ดอก ให้ลุงน้อยแล้วย่อ อ่ะพี่น้องเอ้ย พอดีซาวเส้นแป้นสี่แผ่น โอ้ เอามาไว้ในเรา ห้องไว้อย่างดีด้วยกันค่ะ สี่เมตรได้น้องน้อยเนาะ
โดย
สั้นสุดแล้วพี่น้องสี่เมตร เอามาเมื่อนั้นจักเส้นก็ลงหน่อยเอามามาสิบบ่
สิบมานี่
สิบเส้น
แม่นละ
เมื่อนั้นสิบสองสี่ห้า หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด พอดีสิบเส้นเอามามันแป้น แป้นสิบห้าแผ่น แม่นบ่สิบห้าแผ่นบ่มัน
อือแม่นแล้ว
สิบห้าแผ่นพี่น้อง
มันเป็นสิบเก้าบ่นี่
ประเทศก็ลืมแล้ว สิบแปดสิบเก้าสามสิบสองพอดีสองแผ่นเฮือนเรานี่ เอามาใส่ตัวนี้แหละ นี่หนึ่ง สองสามสี่ พอดีเป๊ะ <laughs> นั่งได้ใหม่ยังอันนี้อยู่มันยัง
มันยังดิบอยู่เด้มันยัง
ยังดิบอยู่ยังบ่หมาด คันเฮ็ดเรื่องก็ต้องตากก่อนได้นี่ กระชั้นน่ะไปเฮ็ดเลยนี่มันสีนั่น มันสีคด แม่นไม้มันดิบเด้ เสาก็ได้เรียบร้อยเลยพี่น้อง สองสี่ห้าห้าเสา เอาเสาใหญ่เด้อลุงน้อยมาใส่ทางหน้าเด้อ
โดยโดยโดย
เพราะว่าเสาน้อยนี่เอาไปทางหม่องมันบ่ได้รับน้ำหนักแม่น
ไปเฮือนครัวเนาะ
ให้เราใส่ทางพื้นอีกอ่าสองเส้น เพราะว่าบ่ให้มันอ่อน แล้วก็เราก็สิโมงนี่ออกมาอีกพี่น้อย เราว่ายันอ่า มันดอกมันตากแดดตากฝนแล้วมันดอกเราก็เลยสิ อ่าเฮ็ดทำการมุงสังกะสีนั่นแหละสังกะสีตัวมันนั่นมันเหลือ แผ่นหนึ่ง อืม มื้อเช้านี่ปิดเองมันบ่ไฟน่ะ
แม่นแล้ว
<laughs>
กินเองมัน
อืมพี่น้องเอ้ย เด้ บ่ต้องกดมันดอกมันสิไปทางอื่น
โดยโดย
มันจะปล่อยแบบนี้ เออเป็นใส่ผ้านี่ปิดหล่นเนาะ ผีหลอกหลอมคืนเราจะผีจะค้นเหรอพี่น้อย <laughs> โอ้ย
เบิ่งสรุปคมนะ
เบิ่งละคนก่อน เพื่อจะได้เฮือนหลังหนึ่งเนาะ บ่แม่นง่ายๆ
นั่งไหมลูก
บ่นั่งรถนั่งรถแม่ นั่งรถนั่งรถ <laughs> นั่งรถจ้ะนะ เออบ่ลุกก็อย่าข้านั่งนี่แล้ว
เบิ่งเด้อบ่ไม่ตับนะมา
เออพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหลีกออก
เบิด หลาย
หลีกออกไหมลูกยันไม่ถือนะ
ล้านเตอะพี่น้องอย่ามาออกละอย่ามาออก เออมาพี่ เป็นได้แซ่บบ่ขนมเบาให้นะแซ่บ แซ่บปานนั้นอันนี้กินแล้วปาดน้องนี่กินแล้ว ให้แล้ว เอาปานกันกินเลย เออ <laughs> น้องอย่างก็น้องเอ่อ
น้องอันน่ะ
มี่บ่
น้องอันแอนตี้
แอดดี้ เออ
เมียนเฮ็ดเมียนซ่านยันจักมือได้เลยสิเกิด ร่วมเบิดเลยก็เป็น
บ่ อืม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 
ไข่เบิดเลย
น้องแอดดี้
เกิดอาทิตย์นี้ก็บ่จัก
ลูกสาวนะบ่
จ้า
เออ
สิได้ลูก
ได้แล้วบวมแขนบวมขาเลย
เออ เห็นเพิ่นมากอันนั้นบุ้มบั่มบั่มอยู่วันเนาะ มั่งเฮือน เตรียมตัวบ่ สิได้หลานใหม่แล้วเนาะ <laughs> หลานชายแล้วบัดนี้
รักชาย
อืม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 
ลูกแม่ก็ให้ลูกชายบักหลาย
สิได้หลานชายแล้วบัดนี้เนาะ
ดีใจเลย
เจ้าคนแล้วหลานนะแม่
ลูกลูกน้องโม่หะกะสองคน
สองคน
แล้วก็ผู้นี้ก็สิสองคนก็เป็นสี่แล้ว
โอ้เป็นสี่เลย
<laughs>
ได้สี่คนแหละพี่น้องเอ้ย
สี่คน
ผู้นั้นยังบ่ได้บ่อันผู้ซื้อหวยนะ
หึ
คนซื้อหวยนะยังบ่ได้ลูกบ่
ผู้ใด
คนซื้อหวยนะ
โอ้ย
โหยโหยไอ้โหยนะ
ตาโหยยัง
ยัง
หากะแต่งงาน
โอ้ ผู้อันซื้อน้อยนี่ยังบ่มีเมียบ่ ยังบ่มี
อายุหากะสิบหกสิบเจ็ดปี
บ่
แต่บ่ห่างใหญ่ซื่อ
อ่า อ่าบัดผู้นั้นได้ใช่ผู้อันนั้นน่ะ
หากะออกโรงเรียนฮะ
ผู้อัน
เท่าเพชรพรเพชร
น้องน้องเพชรนะ
ลูกชายหลา
จักปีพุ่นน่ะ จักปีพุ่นน่ะ เพิ่นได้จักปี
ผู้นั้นหันสิบสอง สิบสามปีเนี่ยจำน้องมวยนั่นแหละ
อ๋ออ๋อๆๆหั้นแต่ว่าเพิ่นเป็นผู้ชายโลดก็เลยนั่นเนาะ
น้องมวยเกิดก่อน
ไผอีกพี่น้องคิดจัก
ยังแต่ผู้นั้นแหละเดี๋ยวนี้ฮะเฮียนก็บ่ได้เฮียน
อืม อืมๆๆๆ เรียนก็บ่มีเงิน
ขึ้นห้องขึ้นสิขึ้นห้องปสามแหละออก
บ่ <laughs>
อืม เที่ยวโรงเรียนไกลว่าติเที่ยวโรงเรียนไกลแล้วบ่ได้ไปโรงเรียน
อ๋อโดย เพราะคนเราเป็นคนโตอั่นคนสูงคนนั้นเนาะ แต่อายุเราสิบเจ็ด สิบแปดหนึ่งบ่ เออ เฮานี่ยี่สิบเอ็ดปีเฮานี่
เจ้าเท่าไหร่ก็
ยี่สิบเอ็ด
เจ้าเอ็ด
แม่น เฮาเป็นอ้ายเลา
เจ้าเอ็ด เท่าโหยให้เจ้าสองเกิดปีสองพันสอง
ยี่สิบสอง บ่ อ๋อ
ปีสองพันสองเท่าโหยนะ
อืมๆๆมีมีแต่อั่นคือนี่แหละหุ่นแบบคือแม่แล้วแม่แล้วพะอันหุ่นใหญ่เนาะ
ไปอยู่น้ำเมียอยู่บ้านนาเตย
โตใหญ่พี่น้อยแบบสมบูรณ์นะ
แม่ก็สี่สิบเก้าแล้วจะเข้าห้าสิบแล้วอยู่
โอ้ สี่สิบเก้าเลย สาวโมบ่ได้สอายุจักปีสาวโมนะ สาวโมอายุจักปี
สโมเกิดปีสองพัน เกิดปีสองพันก็ ยี่สิบสามปีเนาะ
อ๋อเป็นอ้ายอันอ้ายโหยบ่ เออเออๆ
ยี่สิบสามปี
อืม ลูกอ่า
แต่ก็ได้
เจ็ดคน
ผู้ที่เจ็ดคนเสียชีวิตผู้หนึ่ง
อ๋อผู้หญิงหรือผู้ชายเสียน่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง อ่า
เสียวางโควิดนี่
เป็นโควิดบ่ เป็นโควิดบ่หรือว่าเสียธรรมชาตินี่
ลูกลูกผัวก็มีเอาผัวอยู่ไทย
เออเราบ่ได้ยินพี่น้อย
ว่าดังๆเนาะ
บ่ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าข้อยร้ายแล้วได้จักหน่อย <laughs> เออบ่แม่นว่าขึ้นเสียงใส่เลาเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้เราบ่ได้ยินแม่เราบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย เราเป็นหูหนัก
แม่ยังบ่ได้ยินขอโทษขออภัยเด้อ
อื มอืมๆๆและแล้วก็บ่มีหมู่มีคู่อยู่พุ่นก็มีหมู่อยู่บ่
อยู่พุ่น
มีหมู่มาลิ้นนำอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่
มี
มีตู้พันบ่
สาวพันธุ์แล้วก็ข้างเฮือนเจ้าของดินเพิ่นนั่นเด้ตัวแม่ซื้อ
โอ้ อยู่ติดกันเลย โอ้
ก็ซื้อดินตอนเดียวกันนั่นแหละ
โอ้เจ้าของเดียวกันเนาะ อยู่เป็นหมู่กันพี่น้องเอ้ยกับอัน
แต่แม่ซื้อก่อนเพิ่นดาวเอาได้สามปีแล้วหากะจุบหากะ
อ๋อ
หมด
เท่าใดให้แม่
แพงได้แสนปลาย
โอ้
แสนสี่หมื่น ห้า
อืม
ดาวเอา
แสนสี่หมื่นห้าพัน ปาดโต
ตั้งแต่ลูกผู้ยังบ่ทันเสียชีวิต
เพิ่นเพิ่นไปหาเงินอยู่ไทยแล้วเพิ่นโอนมาให้เจ้าบ่ใช่บ่เจ้าดาวใช่บ่ ส่งเงินให้เจ้าดาว
ดาวเอาจนได้สามปีบ่สามปีแล้วลูกเสียก็เลยเกือบสามปี
โอ้ อืมๆๆๆ
จ่ายก่อนก็สองหมื่น
อืม
จ่ายก่อนนะสองหมื่น
แพงเนาะมันดินอยู่ในสิกันเนาะ พุ่นได้พี่น้องอยู่รูปพู ในได้เนาะป้าเนาะ อยู่พุ่นเนาะ
ก็บ่ได้ย่างไปก็ฮอดใกล้ๆ
โดย
ก็บ่ได้ไกลไปได้ย่างไปนี่เขาย่างไปย่างมา
โดย
ก็บ่ได้ไกลปานใด
อยู่ในเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยไผอ่าน้องเพิ่นเพิ่นขุดเพิ่นแหละ
แม่ก็ยังย่างไปย่างมา
คือบ่หาซื้อแถวทางพี่บ่มักบ่ ใกล้ทางพี่
ก็แม่บ่มีเงินนี่แหล้ว
เออมันแพงเนาะ อยู่อยู่ใกล้ทางมันแพงบ่
ซื้อ
เออ
ก็อยากได้ทางบ่อนที่มัน อัน
เจริญ
เจริญหมู่แล้วแต่มันหัก มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่า
เออ
หาเงินก็พอได้แต่ซื้อข้าวกิน
แม่นแม่นแม่นเอานะหั้นก็อยู่แหละเนาะใดๆก็ได้
อืม
มีอันม่วนคือกันแหละพี่น้องอยู่ในมันก็
อันนี้เพิ่นก็ยังให้ผ่อนอัน เดือนหนึ่งก็มีแต่ มีแต่ สองพัน หนึ่ง
โอ้โอ้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นผ่อนนำเพิ่นขอผ่อนนำเพิ่น
โอ้ โดยโดย
บ่มีเงินเพิ่นก็อีดูกูน่ายเด้
อ
<laughs> บ่มีเงินแต่อิดก็ว่าสิผ่อนเดือนละหมื่นแล้วลูกสาวละเสีย
ืม โดย
ลูกสาวกกผู้ผู้สิจ่ายให้นะ
โดย
เออเพิ่นเสียชีวิตแล้วก็เลย เปลี่ยนใหม่บัดนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
จ่ายแล้วก็ยังบ่ทันได้ได้ได้ใบตาดินนะยังบ่ทันได้เฮ็ดใบตาดิน
อืม โดย
ถามเพิ่น ถามเพิ่นว่า เบิดอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่น ประมาณหมื่นหนึ่งว่าโอ้
โอ้เห็นใบตะดินนะ
คันหมื่นหนึ่งเลยยอมแล้ว <laughs> โดย
เห็นใบตะดินนะบ่ โอ้ยแพงแท้ แพงเนาะ บ่มีเงินเลยพี่น้องเอ้ย
โด
หมื่นสองหมื่นเลย
หาเงินกับ จับหันวิทย์นี่จับนี่วิทย์หัน
แม่นแม่น
เออ บัดคุมื้อไปให้ข้าวก็แพงซื้อข้าวกินก็ยัง
พอแต่ได้ซื้อกินเนาะ คุมื้อนี้ก็ซื้อข้าวโลบ่กิน
ข้าวโล
บ่ได้เคยซื้อเป็นสอบบ่ บ่ มีแต่หามาได้ก็ อ่าซื้อเป็นโลเอา พอได้หนึ่ง จะคนจะอยู่ในแม่อยู่เดี๋ยวนี้
สามเท่าเท่าละน้อยกับเท่าพรเพชร
สามคน โอ้โอ้โอ้
สามแม่ลูก
สามแม่ลูกอืม
อันนี้ก็ ทั้งนี้เพิ่นก็ลูกหลานลูกฮักคือเท่าพัดก็เพิ่นก็
โอ้
แบ่งให้กินทั้ง
บ่
แม่มวยก็แบ่งให้กินผู้ละสี่ห้าโลก็เดี๋ยวนี้เจอกันไปก็โดนเติบ
เออ
<laughs> อืม
คันแบบยีซี่ได้ใช่ไหมหากินยังค่ะ
ฮะ
แบบคือคุมื้อนี้หากินยังแบบนั้นอยู่ในกินเนี่ยนะ
อันนั้นก็
แบบหาอยู่หากินนี่แล้วหาอยู่แถวไหน
หาอยู่หากินก็หาไปสิแหละบางเทื่อก็ลูกไปเฮ็ดลาเฮ็ดการบ่ได้ไปมีเวียกก่อสร้างก็ลูกก็ไปเฮ็ด
เออ
อืม บางนั้นก็ไปซอยไม้นำเขาก็
แบบคือกินเกี่ยวข้าวเนาะ
เฮ็ดขาดๆเขินๆนะลูกเอ้ย
โดย
เฮ็ดเฮ็ดเวียกก็ขาดๆเขินๆแหละ
เออ
ก็ได้คือแม่นี่ก็ลางเทื่อก็ ลงทุนนั่นเฮ็ดห่อส้มไปเลาะขายได้เทื่อละสี่ห้าสิบพัน กำไรมันก็คันคันแม่นขี่รถรถไปก็แม่นค่าน้ำมันรถก็บ่พอ
บ่ อ๋อแบบ
บ่ไหวนำ
คันคันแบบนั้นนั่นได้กำไรสี่ห้าสิบพันบ่
ลงทุนประมาณนั่นแสนปลายสองแสน คือแสนปลายสองแสนกำไรอยู่ได้สี่ห้าสิบพัน
อ
หรือหกสิบจังซี้
ืมอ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 ืม
อืม
ได้กำไรก็บ่ได้หลายบ่ได้หลวงดอกพี่น้อย
เขาว่ามันไหลรวมก็ น่ะก็ ลูกลูกว่าลงทุนในห้าแสนลูกเฒ่าโหยเพิ่น
บ่
มาจักทุนกำไรอยู่ไสวะเอ้าบ่ฮู้ว่าคือบ่ได้ขายอยู่คือบ่ได้เงินนะ
บ่ <laughs>
ว่าซื้อกินอยู่คุมื้อนะได้ข้าวมื้อละโลสองโลผัดค่าน้ำมันรถจะได้เสียยี่สิบ
แม่น
สามสิบไปเลาะขาย
แม่น เบิดแหละเนาะ
นะ เบิด
อืม
แล้วก็เลยเอายาแล้วใส่แม่บ่บ่เฮ็ดว่ะ
โดย
เรื่องเงินสามแสนกีบลงทุนห้าแสน
อ๋อ
เรื่องเงินเอามาเอามาคืน
โดย
<laughs> บ่ได้ก็เลย
โดย
โจะซะก่อนว่ะ
อืม
โจะซะก่อนไปหาหน่อไม้ขายบัดนี้
เอา โดย สู้ๆเด้อเจ้าก็เด้อยินบ่
หาหน่อไม้เท่ง
สู้ๆเป็นกำลังใจให้ สู้ๆแบบนี้
สู้สู้ต่อไป
<laughs> แม่นแม่นสู้พี่น้อย
<laughs> แม่เคยทนทุกข์ เลี้ยงลูกหาหกเจ็ดคนเลย
อืม
เคยถูก แต่เก่ากับหาหน่อไม้หน่อมันนี่แหละแถบนี่แหละขายแม่ก็อาชีพขายหน่อไม้
อืม เจ้าน่ะอยู่คนบ้านไหนเจ้าน่ะ
แม่นี่บอก
แม่น
ก็ความจริงนะแม่ก็เกิดอยู่อยู่ในนี่ได้บ้านอันนี้นะบ้านดงนาคำได้
ๆดงนาคำนี้ โอ
แต่หาบ้านพ่อบ้านแม่ทางดงเห็นทางเจระมองบ้านเจระมอง
้ อ๋อ อ๋อ
อ่าแม่เกิดอยู่พี่เกิดอยู่สวรรค์พี่
อืม
แต่ก็ย้ายไปย้ายมานี่แหละ
ๆบ่
แม่พาไปอยู่ซะกับไปบัดสุดท้ายแล้วมาอยู่หม้องเก่า
อ๋อเวียนอยู่หม้องเก่า บ่จักหม้องไปเนาะ
ก็มากับพ่อแม่ก็ นี่ไปอยู่เวียงจันทน์แม่ก็บ่ได้มีดินมีดอนอยู่
เออ
อยู่สองผัวเมียสองกำปั้นและหานี่ก็มา
โดย
ขออยู่นำเพิ่นอยู่ในนี่แม่อยู่นี่เด้เฮือหลัง ตะกี้อันนี้ อันต้นม่วงต้นขามนี่แม่แล้วบ่ปลูกนี่
อันนี้เห็นไหม
แม่นเบิดได้ก่อนหน่อไม้หน่อมันนี่แม่นเบิด
โอ้
เออแม่มาอยู่ได้หลายปีแต่เท่าน้อยฮะก็ได้
ตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้กะ แม่นบ่นี่ ป๊าพี่น้องแสดงว่า
แม่น
เจ้านะมาอยู่กันหมู่บ่
มาอยู่อยู่ป่าอยู่ดงผู้เดียวเลย
ป๊าพี่น้องไอ้พวกนี้
เออ ต้นต้นขามต้นม่วงนี่แม่นเบิดเลยก้อนหน่อไม้นี่แม่น้เบิดนี่
โอ จักอัน
เออแม่ปลูก ผูผัวและปลูกบ่เป็นแม่ดอก
จักดนบ่ดนพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วง
ผัวผู้เสียชีวิตนะ
อืมเอ้ยต้นมะขามพี่น้องเอ้ย
แม่นเบิดเด้
โอ้
ผู้ก้อนหน่อไม้ทางหนทางทางมาผู้ก็แม่นบ่อนเฮือนเฮือนเฮือนเก่านะ
อ๋อ โดย
เออแม่นเบิดนี่แม่ปลูก
ต้นมะม่วงนั่นก็แม่น
แม่น มาอยู่ได้หลายปีอยู่ดินเพิ่นแต่หากปลูกเบิด้
โอ
เออ
ปลูกไว้เนาะ
ปลูกบัดเฮาบ่อยู่ก็ให้เพิ่นกิน
<laughs> คนอื่น แม่นแม่น
เออผู้ใดอยู่กับผู้นั้นกิน
แม่น
ปลูกเมี่ยน
โดย
ปลูก
แสดงว่าเรามาอยู่นี่ป๊าดนแล้วซะนี่
ฮะ
อยู่ดนแล้วเนาะเจ้าเนาะ
อยู่โดนน่ะได้แต่เท่าน้อยฮะก็ได้ปีเดียว
อ๋อ
จนเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
โดยโดย
จะแม่ฮะก็ได้ดินนี่
อื
ฮะก็ได้ดินอยู่วังนี่
ม
นะฮะก็ไปอยู่ได้เดือนสองเดือนนี่ได้ไปอยู่นะฮะนะ
โดย
ก็ย้ายย้ายก่อนจุนี้
เออ
ไปอยู่หัน ไปปลูกพังอยู่หัน
โดย
พอได้ปลูกมะม่วงมักมี่กินว่าได้ดินตัวเอง
แม่น ปลูกผักอยู่บ่อยู่พู้
ปลูกกำลังสิเริ่มปลูกเขากำลังปลูกอันน่ะว่านว่านผัก
บ่
อันน่ะผักกาดผัก หอมป้อมผักอิหยังนะคะ
อื มอืม
หากระป้อมน้ำขึ้นได้
บ่ ใช้น้ำในหนองอันเลิกๆนะ
น้องขุ่นๆนั่นแหละ
บ่ป๊า อาบน้ำได้ช่าบ่ใช้
อาบน้ำนั่นแหละ
ในหั้นน่ะ ป๊า
อาบน้ำขุ่นๆนั่นแหละ
บัดน้ำได้ใช้แม่จะมันยังบ่กินอยู่พี่บ่เอาอยู่พี่บ่
น้ำกินน้ำยาก็
เราเข้าไปซื้อในเมือง
ซื้อเอา ซื้อเอาเทื่อละตุกแล้วน้ำกินก็ได้
อ๋ออ๋อๆๆ ก็เดี๋ยวมาเอาน้ำพี่นะ
น้ำใส่ก็อาศัยน้ำหันนั่นแหละหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำจะใส่หินสม
อื มน้ำขุ่นซ้ำพี่น้องน้ำแดง แกงหินส้มเอา
ใส่หินสมมันใส่
อืมโดยโดย และชีวิตพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ว่าสิซื้ออัน ว่าอยากได้เบี้ยอันมักเพชรมาปลูกแม่เบี้ยใส่แล้วมันบ่เกิดจักเป็นหยังมันบ่เกิด
เมี่ยงเพชร ว่าในลมบ่เกิดบ่
ว่านในมันแล้วหากบ่เกิด
บ่
หลายมื้อแล้วบ่เกิด
อ๋อ
หากก็สิไปซื้ออยู่ตลาดพะเบี้ยหนึ่งห้าพัน
อืมเพลงแหละ
แพงบ่มีเงิน
<laughs> เพลงเนาะ
แพงนี่เบี้ยมักเพชรกะ
โดย
อยากได้เอามาปลูกมันเต็มมันนะหั่นว่าพวมได้น้ำนี่ลูกหากระโป้มน้ำขึ้นได้
อื ม โดย
จะได้ซื้อท่อได้
สบายบัดนี้
ซื้อท่อมาแล้วก็โป้มน้ำขึ้น
อืมอืม
เก็บกันนะผู้ศีรษะห้าสิบมันได้ซื้อท่อกับลูกกะ
โดย
ให้ได้จ้ะเอื้อยผู้นี้แน่ แม่แน่แล้วก็น้องแน่
โดย
เก็บกันซื้อ <laughs> ผู้ละ ศีรษะห้าสิบ
<laughs> แม่น แหละพี่น้องเอ้ย
พอได้โป้มน้ำพอได้ปลูก บักอื้อปลูกนะเครื่องกินนี่แหละ
โดย
ก็เริ่มก็สิว่าสู้ถึงฮอดจุดหมาย
โดยเพิ่นนี่นะ แม่น ที่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แบบยามนั้นก็
<laughs> เออ ไปได้แม่ก็ไปได้
เดี๋ยวนี้บ่มีคนจ้างบ่เดี๋ยวนี้ เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วบ่มีแล้วบ่มีบ่อนจ้าง
อ๋อ โดย
แม่ไปแล้วเพิ่นเพิ่นอยากจ้างใช่แม่ก็ไป
อืมๆๆ
มีแต่แม่ผู้เดียวนี่แหละอันเฒ่ากว่าหมู่ไปนำไปนำเขา
บ่เฒ่าแล้วซันนี่บ่เฒ่า
หาเครื่องคนเลย
บ่เฒ่า <laughs> เท่าใดก็สี่สิบเท่าใด
สี่สิบเก้าเลยเด้
สี่สิบเก้าโอ้ยบ่เฒ่า
จะเข้าห้าสิบเลย
ยังหนุ่มอยู่
แต่ยังหนุ่มอยู่แต่สุขภาพนี่บ่อยากเอาให้ปานใดเด้
เป็นจั่งใดแม่
แม่มึนมึนตีนน่ะมึน
มึน
มึนจนบ่ฮู้เมื่อ
มึนมึนแต่แข้งนี่บ่
เออมึนแข้งมึนตีนมึน ปวดเบิดอันนี้นี่ประดงก็สิว่าโรคเกา
อ๋อประดง อืมๆๆโดย
มักปวดปวดต้นกลางคืนนี่ก็เขาบ่กินยาใส่ก็
ต้องกินยาแก้ปวด
ได้กินยาแก้ปวดใส่
อืม
หากเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
โดย นั่นแหละให้ลูกหั้นแหละเฮ็ดผู้ผู้ชายหั้นแหละเฮ็ด แนวหนักอะให้เพิ่นย่อ
เออ อาศัยลูกหั้นแหละเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ค่ะ
<laughs> แม่น ลูกชายสองคนแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกผู้เอาเมียหั้นก็ มาซอย เฮ็ดได้จ้ะแม่ก็บ่มีแรงเฮ็ดแต่เก่านี่ห้วย
แม่น
เด้อย่าดึงเชือกลงวางลง
หาใบตองขายแม่ตะกี้ก็
อืม
ไปหาซื้อใบตองขายเด้
บ่
เป็นแม่ค้าขายใบตอง
เจ้าจะเฮ็ดขายคะอันคังเบงขายบ่
บ่แม่เฮ็ดบ่เป็น
บ่เป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นค่ะบ่แม่นไปไปหาซื้อใบตองแล้วก็มาส่งเพิ่นขายเดี๋ยวนี้แม่เซาแต่
โอ้
ได้ปีสองปีเด้
ได้อยู่บ่แม่ไปเฮ็ดไปนั่นน่ะ ขายใบตองน่ะ
แต่เก่าเสือมันได้ราคาก็พอได้อยู่
บ่
เดี๋ยวนี้มันบ่อยากได้เนาะแล้วใบตองมันแพง
อ๋อ แม่นๆๆ
ไปซื้อนำเขาก็แพงแล้วบัดเรามาขายก็บ่ได้
ซื้อเป็นก้านบ่ซื้อเขาน่ะ
ซื้อเป็นก้านเด้แต่กี้หั้นแม่ไปซื้อสามก้านต่อพัน
ก้านเท่าใดน่ะ อืมเดี๋ยวนี้ซะ
บัดนี้มีสามก้านห้าแม่ซื้อบ่ได้
สามก้านห้า โอ้ยเนาะอย่าปลูกหลายๆเด้
เออ บัดไปขายผัด
<laughs>
ไปขายให้เป็นแหลบเป็นแหลบหนึ่งก้านครึ่งบัดนี้ไปขายแหลบสามก้านสามแหลบห้าบัดลุบบัดนี้บ่ได้
อื ม โดย อยู่บ้านเราโลบืดฮอดใบตองกล้วย
แม่ก็เลยหย่า บ่ได้เฮ็ด
ตัดถิ้มไปซื่อ
มาเปลี่ยนอาชีพเฮ็ดห่อส้มขายก็ ลุบคือกัน
เออ
กะว่าลุบก็บ่ลุบดอกแต่ว่ากำไรมันกินนั่นแหละ
โดย
แต่เราให้ได้ให้ได้เก็บได้ได้อันนั้นบ่ได้
แม่นๆ
ว่าอันสิเก็บอัน เป็นเงินอันเทื่อเล็กเทื่อน้อยน่ะบ่ได้
โดย
พอได้แต่กิน สมมุติว่าเราซื้อซี้นน่ะเราก็หลืบเอาน้ำมันมาก็พอได้คั่วกินใส่ผักใส่หญ้ากิน
แม่น อื
นั่นนะเราบ่มีทุนหลาย
ม โดย
ทุนบ่มีหลาย ทุนเล็กๆน้อยๆก็หาขายเลาะบ้านแถวนี้แหละ
อื
พี่น้องซื้อซอย
ม โดย
<laughs> ผู้ละสิบผู้ละห้าคือป้าแล้วก็ซื้อซอยเทื่อละห้าเทื่อละสิบ
<laughs> อ๋อ
ผู้ใดอยากก็ซื้อ
โดย
นี่นะ
นี่แหละพี่น้องเนาะชีวิต
หากบ่มีรถบ่มีรถได้ลูกเอาไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ ลูกผู้นี้น่ะลูกเคยไปเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้
อ๋อ อื
บ่ได้มีรถเอาไปเลย
ม โดยโดย
ไปทางใดก็ย่างก็แม่บ่ไหวบัดนี้ค่ะ
ปวดขาเนาะ
เจ็บอันนี้เด้ เจ็บหัวเข่า
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเอามื้อเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยๆๆขอบมกขอบใจีหลายๆ
โดยอ่ะสบายด โด
มีแรง
ย สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เคยสัมภาษณ์ว่า
ข้าพเจ้า
อันนั้นจักเทื่อ สัมภาษณ์แต่มื้อนั้นแหละ
เออ
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยบางทีก็ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บางทีขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี